สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับอยู่กันกับผมนะฮะนั่งคุยกับเพื่อนๆตอนนี้ก็ 6:15 นาทีพระอาทิตย์ก็เพิ่งจะลาลับขอบฟ้าไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะนั่งรอฝนอยู่แต่ก็ไม่มาครับลมกรรโชกมาแรงๆในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็เงียบไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะอากาศก็เริ่มเปลี่ยนครับตอนนี้ก็ลมเย็นชิวๆประกอบกับผมเองก็ล้าก็เพลียเหลือเกินวันนี้ <laughs> นะครับไม่ค่อยมีเวลาเยอะเท่าไหร่ช่วงนี้กันนะทุกคนเนาะเอาวันนี้หยิบยกเรื่องราวประเด็นของทาง Marc Marquez กับทางฟรานเชสโกบัญญายามาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังฮะผมเชื่อเหลือเกินครับว่า FC ของนักแข่งทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยก็คงจะมองว่าเอ๊ะนะครับมันจะถึงเวลาแล้วหรือยังนะฮะในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้อีก 3-4 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับที่ลูเซลกาตาร์เนี่ย Marc กับ Pecco เนี่ยจะได้มีโอกาสใส่เดี่ยวกันสักทีไหม หลังจากที่3สนามผ่านไปยังไม่มีโอกาสนั้นเลยฮะ ถ้าจะว่ากันตามจริงก็คือ Marc ก็จะอยู่เหนือ Pecco แล้วก็จะมีอเล็กซ์มาเคสมาคั่นเอาไว้ ก็เลยไม่มีจังหวะนะฮะที่จะขึ้นมา Marc ยังไม่แผ่วถ้าตัดไม่ได้นับเรื่องของความผิดพลาดใน main race ที่ Circuit of the Americas ไปนะครับ <coughs> Pecco ก็เลยเรียกว่าอยู่นะครับระหว่าง 3 กับ 1 อยู่นะแต่นะครับหลังจากที่ Marc ไปพลาดพลั้งเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ Pecco ก็เป็นจังหวะที่แซงอเล็กซ์มาเคสได้พอดีและเป็นจังหวะครั้งแรกนะฮะแล้วก็ทำได้สำเร็จเนี่ย เลยทำให้คว้าชัยครั้งแรกในฤดูกาล ซึ่งนะฮะ FC ของ Pecco หลายๆคนก็เฝ้ารอเฝ้าหวังฮะถามกับผมมาตลอดว่า เห็นบอกว่าจะไปใช้รถสเปคปี 2024 เพียวๆเลยอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเจ้าตัวก็ออก มาแก้ข่าวแล้วครับว่าไม่ใช่ฮะเขายอมรับว่าเขาอาจจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ไม่คล่องตัวนักก็เลยอาจจะทำให้ฟังและเข้าใจผิดไปเขาต้องการแค่ feeling ที่หรือว่า feeling ในการขับนะครับอารมณ์ความรู้สึกในการขับนี่ให้มันเหมือนกับรถปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่รถอะไรต่างๆให้มันเหมือน 2024 เพียวๆเลยไอ้แบบนั้นไม่ใช่ครับนะ ซึ่ง จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยจะพอจะต่อยอดได้ยังไงกันหรือเปล่าในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะไปแคปหน้าจอเอาโปรแกรมตารางเวลาแข่งขันได้ถ้าเป็นใน YouTube ที่นี่ก็จะเป็นหน้าชุมชนนะ ถ้าเป็น Facebook Fanpage นี่จะหาง่ายหน่อยครับก็จะอยู่ที่โพสต์ปักหมุดด้านบนกันเลยเนี่ยดึกนิดนึงนะครับแต่ไม่ดึกเท่าสนามที่ผ่านมาในอเมริกาหรอก มี3รายการด้วยนะมีทั้ง MotoGP ทั้ง Formula 1 ทั้ง World Superbike กันด้วยครับ มาต่อที่ Pecco กับ Marc กันนะฮะ <coughs> จะตามต่อได้หรือไม่นะฮะในสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องไปว่ากันที่อดีตที่ผ่านมาก่อนประเด็นแรก วิเคราะห์เล่าให้ฟัง ถ้าเป็นลูซากาตาเนี่ยมันเข้าทางใครรถนะฮะอันนี้ไม่ต้องสืบครับเข้าทาง Ducati ชัดเจนอยู่แล้วทางตรงยาวเป็นกิโล ที่ผ่านมา Ducati ก็จะเก็บกินเรียบมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครขับก็แล้วแต่นะแล้วก็ ในส่วนของ Marc Marquez ล่ะ เพิ่งมาอยู่ Ducati นี่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่นะครับมาร์คก็ถือว่าเข้าชิงตลอดนะตอนนั้น Ducati เป็นโดวิโซโซจะไม่เป็นตัวความหวังเนี่ย ก็จะภาพจำของลูซของกาตาร์เนี่ย พวกเราก็จะถ้าคนที่ดู 4-5 ปีย้อนหลังไปเงี้ย จะจำว่าเป็นการสู้กันแบบคู่คี่สูสีระหว่าง Honda กับ Ducati Honda ของ Marc Marquez นั้นก็พ่ายแพ้ให้กับโดวิให้กับ Ducati เนี่ยแค่เขาเรียกว่าเซียวเวียผมจำตัวเลขกลมๆไม่ได้นะฮะตัวเลขแบบตรงๆเนี่ยแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็น 0.0 อะไรสักอย่างนี่แหละมันแบบมันล้อต่อล้อไปเลยอะ คู่คี่กันมาก ดังนั้นนะครับถ้าเป็นไปในแบบนี้นั่นหมายความว่า มาร์กก็ถือว่าเป็นคนที่เทพคนหนึ่งในที่นี่นะครับเขาชนะครั้งเดียวนะฮะในปี 2014 นั่นแหละในปีที่ 2 ของเขาในฤดูกาลใน MotoGP ก็ชนะการแข่งขันได้มาปีแรกก็มีโพเดียมในที่ 3 นะในปี 2013 เนี่ย ผมเลยมองว่าที่นี่มาร์คมีความแข็งแกร่งครับ แล้วมันบวกกับรถ Ducati นะฮะที่เหมาะอย่างมากเลยกับสนามที่ทางตรงยาวๆแบบนี้สนามที่ต้องใช้พละกำลังอะไรต่างๆ แล้วก็ ที่นี่ปกติจะแข่งขันกันเป็นสนามแรกนะ ทุกทีใช่ไหมครับแต่มาคราวนี้ก็โอเคละกลายเป็นสนามที่ 4 ซึ่งนะฮะมันก็อาจจะมีความแตกต่างถ้าเป็นสนามแรกเนี่ยบางที มันอาจจะแบบ มีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะสนามแรกมันมักจะเป็นแบบนั้นครับ ทุกๆทีอ่ะ แต่พอมาในตอนนี้ผมว่านักแข่งก็เตรียมตัวเตรียมอะไรได้หมดแล้วล่ะอย่างเช่นมาร์กอย่างเงี้ยก็ โอเคนะฮะความแข็งแกร่งที่เห็นใน3สนาม ทั้งที่อเมริกาด้วยนะครับก็ ชัดเจนเลยนะครับว่าเขาสามารถที่จะปรับตัวกับรถของ Ducati ได้อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียว นะฮะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ไทยไม่ว่าจะเป็นที่อาร์เจนตินาซึ่ง character สนามดินฟ้าอากาศก็แตกต่างกันหรือแม้กระทั่งสนามวนซ้ายที่อเมริกาซึ่งเรามองว่าเป็นสนามที่มาร์คเก่งแล้วก็ไม่มีใครที่จะล้มจะโค่นก็ได้ใช่ครับ ก็ไม่มีจริงๆนะฮะเขาก็ทำลายการแข่งขันของตัวเองไปด้วยตัวเองประมาณนั้น แต่เล่ามาแบบนี้แฟนๆเปโก้อาจจะบอกว่าพี่ปุ้ยครับแล้วแบบนี้มาร์คแข็งแกร่งอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแล้วเปโก้จะไม่มีโอกาสสู้ได้เลยหรือ แล้วความสำเร็จที่ผมบอกว่าเปโก้สำเร็จเนี่ยในอเมริกาเนี่ยมันสำเร็จยังไงล่ะก็มาร์คเขาล้มอ่ะ เราอย่าไปมองเผินๆแบบนั้นนะครับอย่าไปมองด้วยเหตุผลที่ เรียกว่าเหมือนประมาณจะไปบูลลี่แอบบูลลี่นักแข่งนิดๆอะไรเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่างเดียวให้ต้องคิดมองภาพกว้างไปกว่านั้นหน่อย คือเราได้เห็นนะครับเราได้เห็นสิ่งที่เปโก้ทำได้ก็คือมีความมั่นใจในการขับ สามารถที่จะเรียกว่าเข้าใกล้อเล็กซ์มาร์เกซแล้วก็แซงไปได้ ผมไม่รู้นะฮะว่าถ้าแข่งขันกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะไล่มาร์คได้ขนาดไหนอย่างไรกันบ้างเพราะว่าจังหวะที่มาร์คล้มมันก็ตีเป็นอยู่ในช่วง มันยังเหลืออยู่เป็นครึ่งทางอะเนาะ มาร์คก็ จะอยู่ระยะประมาณ2วิหน่อยๆใช่ไหมครับในตอนนั้นก่อนที่จะล้มเนี่ย ก็คือเคยขึ้นไปมากกว่านั้นฮะ เคยขึ้นไปมากกว่านั้นประมาณสัก2เกือบ2 2 2กว่า2ครึ่งอ่ะ แล้วก็ลงมา2อ่อนๆแล้วก็ล้มไป ซึ่งจังหวะที่ล้มเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ไม่ใช่ว่ายางหมดนะครับไม่ใช่ว่ารถมีปัญหา อาจจะไปเข้าโค้งเนี่ยผิดลายไปหน่อยนึงหมายความว่าไปปีนขอบ curb คือขอบ curb มันไม่ควรจะปีนอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าสนามมันเปียกสนามมันไม่แห้ง 100% อย่างเงี้ยมันจะลื่นไงขอบ curb ก็คือขอบที่ว่าเขาทาสีไว้ด้านขอบฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ตรงโค้งอะประมาณนั้นครับ แล้วฝนก็เพิ่งตกไปใช่ไหมฮะดังนั้นม้าก็ไป เข้าโค้งแล้วมันจำเป็นต้องเหยียบขอบคือเหยียบมันเหยียบได้อยู่แต่ถ้าคุณไปเหยียบในจังหวะที่รถมันเอียงเยอะๆเนี่ย หน้ามันก็จะพับได้ง่ายใช่ไหมล่ะม้าก็พลาดตรงนั้นกันไป แต่นะครับสิ่งที่ผมเห็นนอกจากการแซงอเล็กซ์มาร์เกซได้แล้วนะฮะ เจ้าตัวเองนะครับก็บอกว่า เหมือนประมาณว่าหา setting ที่ต้องการเนี่ยได้แล้ว และที่นี่เนี่ยนะครับเป็นสนามที่ Pecco เองก็ไม่ได้ทำผลงานได้โดดเด่นเท่าไหร่นักนะถ้าว่ากันตามจริงครับในที่ผ่านมานะหมายถึงว่าที่อเมริกาเนี่ย แต่การที่เขาสามารถที่จะขึ้นมาได้ในประมาณนี้เนี่ยผมก็ว่าโอเคละนะฮะนั่นก็คือเขาน่าจะยกระดับได้ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่า นอกจาก Pecco จะทำได้ไม่ได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยอันนี้ Marc ก็ยังบางเทพสุดๆเลย แล้วก็การฝึกซ้อมสองพี่น้องเขาก็ไม่ยอมกันเลยนะฮะ แต่ Pecco ก็ได้ขยับเข้ามาใกล้ในตรงนี้นี่คือหนึ่งในจุดสังเกตครับที่ทำให้ความมั่นใจของนักแข่งกลับมา แต่นะฮะลูซากาต้าไม่ใช่สนามวนซ้าย ก็คือผมอาจจะบอกเมื่อสักครู่ว่า Marc ก็แข็งแกร่งนั้นดวลกับโดวิดวลกับ Ducati มาเนี่ย แต่ทุกคนครับหลังจากที่ Marc บาดเจ็บไป แล้วก็ฮอนด้าก็ไม่มีใครมาต่อกรในที่นี่ได้ใช่ไหมครับทุกสนามนั่นแหละเนาะ ที่นี่นะครับลูแซลเนี่ยความ Ducati ก็ยังคงเป็นเจ้าของที่นี่นะนักแข่งหลายๆคนก็มาประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเอเนบาสตินินี่ไม่ว่าจะเป็นฮอเฮมาตินนะครับ เห็นไหม หรือแม้กระทั่ง ตัวของ Pecco เองนะครับใน main race หรือฮอเฮมาตินนะครับใน sprint race ก็คือ sprint race ในสนามแรกปีที่แล้วลูเซลเป็นสนามแรกเนี่ยเห็นไหมครับว่า Ducati ก็จะมีความแข็งแกร่งตลอดเพียงแต่ว่าจะสลับหน้ากันไปบ้าง ดังนั้นนะครับในเมื่อ Pecco เองก็เคยอยู่ในฐานะของคนที่ได้ต่อสู้ในระดับหัวแถวที่ลูเซลกาตามาเนี่ยพร้อมกับความมั่นใจตรงนี้มาผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีอะไรที่จะสู้ Marc ได้อยู่นะครับ แต่สไตล์การขับของ Marc ในปีนี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าตัดไอ้เรื่องของการล้มออกไปนะ ขับได้ทั้งโหมดแบบว่าโหมดป้องกันโหมดแก้ไขสถานการณ์ทุกคนจำที่อเมริกาได้ไหมฮะรอบ sprint เนี่ย คือแก้ไขสถานการณ์ได้เร็วครับ รู้ว่าตัวเองพลาดพลั้งแล้วก็รีบผลักดันขึ้นมาเลยในขณะที่ ยางยังไม่ได้อุ่นดีสักเท่าไหร่เลยเนี่ยนั่นก็หมายความว่าความมั่นใจของ Marc ก็จะมีนี่คือเป็นจุดแข็งของเขา นะฮะเป็นจุดแข็ง ส่วนจุดแข็งของ Pecco ก็คือเรายังไม่ได้เห็นการขับแบบโจมตีแบบบู๊ เท่าไหร่นัก หมายถึงว่าจากถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาเคยทำในอดีต ผมเลยขอเดาประเด็นนี้ว่า Pecco น่า จะยังไม่กล้าครับ หมายความว่าเขาได้บทเรียนมาปีที่แล้วไง เขาได้บทเรียนมาปีที่แล้วเขาชนะทั้ง 11 สนามนะฮะ แล้วเป็นการชนะแบบเบิ้ลไปกลับด้วยถึง 5 สนามมาทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์อ่ะ ในขณะที่คนที่ปาดหน้าเอาแชมป์โลกไปจากเขาคือมาตินเนี่ยชนะแค่ 3 สนามเอง แต่จังหวะที่ Pecco ล้มก็คือคู่แข่งก็เก็บคะแนนได้และเก็บคะแนนได้สูงฮะ อันนี้ผมเลยมองว่า Pecco เขาน่าจะเพิ่มความระมัดระวังจริง ๆ คือต่อให้ใครจะมองว่าขับแบบกล้าๆกลัวๆหรือเปล่า บางคนก็อาจจะวิจารณ์ไปแบบนั้นนะ ขับแบบว่าพอเห็น Marc แล้วไม่กล้าขึ้นไปไล่ยังไงอะไรประมาณนั้นนะฮะมีนะผมเห็นอยู่ในแนวเนี้ย คือ เข้าใจนะครับว่าบางทีการขับของนักแข่งเนี่ยเขาก็ play safe เอาคะแนนแล้ว FC มันก็จะมีหลากหลายไง FC บางคนก็บอกว่าดีแล้วเยี่ยมเยี่ยมขับเอาแต้มแบบนี้ละดี FC บางคนบอกไม่ดีหรอก มันไม่สนุกมันดูไม่สนุก มันต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงเลย นะครับ แบบเควินชวานไปเลย แบบ Marc Marquez ไปเลย ไม่ล้มก็เอาไม่ล้มก็ชนะ ไม่ล้มก็โพเดียม ไม่โพเดียมก็ล้มเลยแบบนั้นแต่นั้นก็คือจะให้นักแข่งก็มาขับให้มันโดนใจสไตล์ของคนเชียร์ทุกคนคงไม่ได้ถูกไหมผมก็เลยขอเดาใจ Pecco ว่า เขาน่าจะ เอาคำพูดของนายใหญ่ของ Ducati นะครับ ก็คือจีจี้ดารินยาเนี่ยนะลูกพี่ใหญ่เนี่ยมาบอกจีจี้ก็บอกว่า ก็คือใดๆแล้วเนี่ยให้โฟกัสไปที่การเก็บคะแนนหน่อย จีจี้ก็ให้เตือนสติว่านายดูมาตินปีที่แล้วสิ เป็นยังไงใช่ไหมมาตินก็ไม่ได้ชนะเยอะเหมือนนายเนี่ยแต่ทำไมก็ถึงเป็นแชมป์โลกได้ มันจะเป็นไปประมาณนั้น ดังนั้นก็เลยคิดว่า Pecco ก็จะพูดอยู่ตลอดเลยนะฮะว่า เขาเป็นคนที่เร็วที่สุด มันเจ็บปวดตรงนี้แหละ เขาเป็นคนที่เร็วที่สุดก็คือไม่เถียงฮะชนะมากที่สุดนะครับคว้า pole อะไรต่างๆ เยอะสุดได้ BMW ไปขับอีกแล้วอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกเนี่ยมันจี๊ดใจมาก นั่นก็เพราะว่า เขาทำคะแนนหลุดมือไปเยอะ นะดังนั้นในตอนนี้ Pecco ก็หลุดโพเดียมไปหนึ่งครั้ง ก็คือไปเสียเหลี่ยมเสียลายให้กับเพื่อน love นะครับแฟรงกี้นะฮะ ในอาเจนนะแฟรงกี้ก็เอาอันดับที่ 3 ไปเจ้าตัวก็จบอันดับที่ 4 ดังนั้นคะแนนมันก็เลยตอนนี้นะฮะก็กลับมาแม้ว่าอเล็กซ์จะขึ้นนำอยู่แต่ก็ขึ้นนำ Marc แค่แต้มเดียว ในขณะที่ขึ้นนำ Pecco ประมาณ 11-12 แต้มราวๆนี้ นะ <coughs> ฮะ คาดว่าจะเป็นการต่อสู้ที่เราจะได้เห็นหนึ่งละ นะครับถ้าสำหรับ Pecco นะ เราจะได้เห็น สิ่งที่คาใจ คือโอเคแหละมั่นใจมันมั่นใจขึ้นมามากกว่าเดิมครับ มั่นใจขึ้นกว่า 2 สนามที่ผ่านมาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันคาใจคือ Marc ไม่อยู่ไง เนี่ยนะครับ Marc ไม่อยู่ Marc ล้มไป ไอ้สิ่งที่ความมั่นใจเนี่ยมันยังเหมือนไม่ 100% ว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่า Marc ไม่อยู่เนี่ย จะไล่ไปได้ขนาดไหน จะขยับไปได้ขนาดไหนคือความมั่นใจเนี่ยก็คือมั่นใจในส่วนหนึ่ง แต่ความมั่นใจของตัวเองจะต้องเอาไปดวลกับ Marc ก่อนหรือว่าไปแก้มือกับอเล็กซ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ชัดเจนถึงจะเติมเต็ม อันนี้คือส่วนของ Pecco ครับ ส่วนของ Marc เหรอฮะถ้าส่วนของ Marc เนี่ยก็คือในตอนนี้มันห่างกันแค่แต้มเดียวนะฮะตอนนี้นะ แล้ว Marc เองก็ต้องการที่จะกุมความได้เปรียบ คือสไตล์ของเขาถ้าเลือกได้เขาไม่อยากที่จะมาใส่เดี่ยวกับใครหรอก Marc จริงๆนะฮะถ้าใครตามยุคร่างทองจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย เขาไม่ต้องการแบบนั้นหรอกเพราะว่าถ้าตราบใดที่มันจะต้องมาไล่แซงไล่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งในวันที่รถมันพร้อมทีมมันพร้อมกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วแบบนี้เนี่ย มันยิ่งไม่ควรเกิดขึ้นกับ Marc นั่นหมายความว่าเขาจะต้องคว้า pole ให้ได้เขาจะต้องออกสตาร์ทจาก grid แถวหน้าแล้วก็ พุ่งขึ้นไปนำเพื่อสร้างความกดดันให้กับคนอื่น เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่วิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมองเห็นแต่ฟอร์มูล่าวันใช่ไหมที่มี dirty air ที่มีลมร้อนมาเนี่ย แต่ MotoGP ทุกวันนี้มีฮะตั้งแต่มีเรื่องของกฎ กติกาแรงดันลมยางอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่วิ่งตามคันข้างหน้ามาตั้งแต่ผมสังเกตดู3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ วิ่งตามนานๆเข้าแล้วยางมันจะร้อนครับพอยางมันร้อนแล้วการยึดเกาะมันก็หายไปอายุการใช้งานมันก็หายไปยางมันก็ drop มันก็สึกเร็ว นักแข่งก็เลยพยายามว่า โอเคนะครับบางทีวิ่งไปสัก 4-5 รอบไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะต้องวิ่งไป racing line อย่างอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ไง นะครับ วิ่งไปคนละทางคนละลายกัน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไปรับลมเย็นนี่มันเป็นลมร้อนนะฮะทุกคนนะ มันเป็นลมร้อนนะครับแต่การที่วิ่งคนเดียวเนี่ยโอเคนั่นแหละฮะก็คือคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจออากาศร้อนๆจากข้างหน้านะครับมาเนี่ยคุณก็จะป้องกันตรงนั้นได้นะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมไม่มั่นใจว่าปีนี้ลูเซลเนี่ยที่จะมีทรายเยอะไหมฮะ จะมีทรายเยอะหรือเปล่า มันสนามนี้มันทำไมเขาถึงแข่งขันกันคืนส่วนหนึ่งก็มาจากทรายเหมือนกันครับมาจากแดดร้อนมาจากอุณหภูมิด้วยนะฮะ ก็ทรายนี่นะฮะจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ลื่นฮะแม้ว่าฝนไม่ตกเนี่ยก็จะลื่น ยิ่งทรายมันจะไปปนอยู่ตรงขอบ curb คือขอบ curb ไม่ใช่ว่าปีนไม่ได้นะปีนได้ครับปีนได้แต่ถ้าคุณปีนตอนมันสนามมันแห้งเนี่ยอันนี้มันก็จะไม่มีผลอะไรมากมายนักหรอก นะครับไม่มีผลแต่ตอนที่ Marc ไปปีนขอบ curb แล้วล้มที่อเมริกานั่นก็คือมันไม่แห้งเท่าไหร่ไง เพราะว่ามันขอบ curb ก็จะสีมาทาใช่ไหมครับมันก็จะมีระดับความลื่นที่ผิวมันจะไม่สากๆนะครับมันจะไม่หยาบๆเหมือนกับ track ธรรมดาไงนี่คือที่มาของความลื่นนะครับลื่นมากกว่านะ แต่ถ้าทรายไปปนอยู่เนี่ย นะครับถ้าระหว่างทรายปนอยู่ในพื้นสนามกับทรายไปปนอยู่ตรงขอบ curb เนี่ย แน่นอนนะครับขอบ curve ก็จะอันตรายกว่า ถ้าเข้าไปจังหวะเข้าโค้งไปหรือว่าจังหวะจะออกจากโค้งอย่างเงี้ยนะครับรถอาจจะเอียงมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะล้มจะพลาดอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็มาลุ้นนะครับว่า Marc จะเป็นยังไง Pecco จะเป็นยังไงใครจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะฮะแล้วก็จะมีตาอยู่หรือเปล่าอเล็กซ์มาเกสจะต้องแก้มือนะฮะเขาไม่ยอมแน่ๆล่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเป็น ผู้นำ championship point อยู่ฮะคะแนนสะสมนำอยู่ รวมทั้งปีที่แล้ว KTM ก็โดดเด่นแต่มาปีนี้3สนาม KTM ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานค่อนข้างจะ drop จากของเก่าตัวเองเยอะมากเนี่ยแต่ปีแล้วเนี่ยโอ้แบดบินเดอร์ขับได้โหดมากครับอันดับที่2ทั้ง2 race เลยนะที่กาตาร์เนี่ย แต่สุดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงก็ต้องไปลุ้นกันนะครับทุกคนผมย้ำนะครับการโปรแกรมการแข่งขันนะฮะอยู่ในหน้าชุมชน นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแคปหน้าจอไปได้เลยเวลานั้นคือเวลาในประเทศไทยแล้วครับช่องทางรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกไว้หมดเลยนะคือเข้าไปอ่านนี่มันครบจบทุกตัวอักษรนะครับก็จะไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นครับหรือถ้าง่ายสุดก็คือติดตามใน Facebook Fanpage แล้วกัน นะก็จะโพสต์ปักหมุดมันก็จะดูกันได้ง่ายขึ้นนะทุกคนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้รักษาสุขภาพด้วยทุกคนสวัสดีครับ